สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องอุ้มพาเพลินอีกแล้วนะคะทุกคน ก็วันนี้พวกเราจะไปเที่ยวกันนะคะ ก็จะมีคุณ ตึดึงคุณพ่อของเรานั่นเอง แล้วก็คุณหม่ามี้คุณแม่ของเรานั่นเองนะคะ ส่วนน้องโอ๊ตนี่หายไปในกลีบเมฆแล้วนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะออกเดินทางกันแล้ว แล้วก็มาตามดูนะคะว่าพวกเราจะไปออกทริปที่ไหนกันนะคะ น้องโอ๊ต วันนี้มาในธีมของอะไรคะ
Green เขียนเขียว อ้าว อันนี้มัน red red แดง
เธอมาในธีมม่วงในวันเสาร์ใช่ไหม น้องคือปัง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 อะไรนะปังปริเย่เหรอ
ปังโพดโพ
อ๋อ ปังปริเย่ ก็สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราถึงที่ อ้าว โอ๊ตหาย บ้านนอกทุ่งนะคะ นี่ นะฮะ อันนี้เป็นแบบห้อง4คนนะคะ นี่ อันนี้ห้องละ4เนาะ ก็จะมีทีวีให้ แล้วก็มีแบบ4คนนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบ ห้องน้ำอะไรเงี้ย ก็เป็นบ้านทรงเรือนไทยมันก็อย่างเงี้ยนะคะ ก็โอเคสวยงามนะคะ นี่นะคะ ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะคะ สวยมาก ภาพ นี่นะคะ เราก็มาถึงตรงที่เขาเล่นแพแล้วเนาะ นี่ นี่นะคะกำลังจะไปร่องแพกันแล้วนะคะทุกคน เหยี่ยวเล่นน้ำโอ้ตัวเริ่มเลย เหมือนรู้ว่าถ่ายคลิปอยู่ ทุกคนหลังจากล่องแพเสร็จแล้ว เราก็กำลังจะกลับกันแล้วนะฮะ กลับไปที่โฮมสเตย์นะฮะ นี่ กำลังกลับแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันต่อนั่นเอง เพราะอยู่ที่นี่เราไม่ได้เล่นเลยนะฮะ รถไฟรางนะคะไป เดี๋ยวไปเจอกันที่โฮมสเตย์เนาะ คิมพร้อมยัง ไม่พร้อมก็ต้องพร้อม
ก็ไม่พอ
โดดเลยเปล่า
มา
ว่าเปลี่ยนเสื้อก่อนต้องเปลี่ยนเสื้อก่อนเหรอ โอเค เราก็จะไปเตรียมตัวกระโดดน้ำกันนะคะทุกคน ก็เดี๋ยว เราจะไปเล่นสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็จะไปอาบน้ำแล้วก็มากินข้าวนะคะ แล้วหลังคืนนี้เราก็จะเล่นกันอีกนะคะ อาหารมื้อนี้นะคะ
เติม แต่นี้ก็กินกันหมดเปล่า
ค่ะตอนนี้ก็เป็นเช้าของวันใหม่แล้วนะคะ ลมแรงมากแม่ นี่นะคะถึงแล้วจ้า เอาละค่ะ ก็ทริปนี้ของเราถือว่าจบหรือยังน้องโอ๊ต
ใช่ จบแล้ว
อาจจะจบแล้วใช่ไหม ก็ที่นี่นะคะ บ้านนอกทุ่งเนาะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็มาได้นะ ที่จันทบุรี ก็สามารถ ติดตามข่าวสารได้ที่เพจด้านล่างได้เลย เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้เนาะ
ครับจากเจ้าภาพบูรณะคนละเล็กคนละน้อย5 บาท 10 บาทร่วมด้วยช่วยกัน เชิญครับขออนุญาตคุณผู้ชายครับร่วมด้วยช่วยกันเป็นเจ้าภาพซ่อมแซมหลังคาโบสถ์หลังนี้ครับ
โอ๊ต เราจะไปไหนกันคะทุกคน
เราจะไปคาเฟ่
ไปคาเฟ่นี่นะฮะ วัดเกาะเปิดผาสุกนิรันดร์ welcome ไปจ้าทุกคนไปกันเลย ถึงแล้ว ซันชายเกาะเปิด เหมือนมาเที่ยว ที่เชียงใหม่เลย อันนี้ก็จะพาลงไปดู วิวข้างล่างกันนะคะทุกคน ว้าว สวยมาก เกิดทะเล ก็คลิปนี้ก็อาจจะจบแล้วนะคะทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องอุ้มพาเพลินด้วยนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย